สิไปไสทุกคน วันนี้นาตาลีสิพาไปหาพ่ออีน้อย ไกลๆ แล้วอยู่นาจิงเคนพุ้น คุณแม่บอกว่าให้ไปบอกอันนั้น ให้ลาวเอาข้าวไว้ให้แน่ <laughs> เขาสิได้ยิน มากับแอมมาโคย <laughs> ฮิว อยู่ป่ากับหัวผู้เดียว ไปบอกเขาซื่อดอกทุกคน บ่ได้มีหยังดอก ไปบอกทีละก็สิมา ถ้ามาถ่ายคลิปถ่ายคลิป ชีวิตของนางก็แบบนี้ทุกคน แต่ละมื้อแต่ละวันก็ป่วงหน้าป่วงหลัง ตามประสาของนาง ไผสิเว้าสิว่านางก็บ่ได้สนใจดอกเนาะ ก็บ่มีผู้ใดเว้าดอก แต่ว่าแดดแดดนะทุกคน ผ่านทะเลน้อย <laughs> หนองน้อย หนองนี่กบหลายหลาย ได้เต้นเซลๆ เอาหน้าคือบ่เห็นมืดตึ๊บทางนี้ทางนี้ ปาไปพ้อกันหว่างเคิ่งทางมันยังแดดทุกคน ทุกคน นางคือพ้อเห็ดละโงกนี่นะ ตากระบาบกับมันทุกคน เห็ดละโงก เห็นอยู่บ่นะ ในไทยคือมืดแท้ นี่นี่ เห็นอยู่บ่ เฮาผัดใส่ขากล้อง นี่ทุกคน เห็ดละโงกก็ออกเดือนนี้ทุกคน เห็นอยู่บ่ นางคือบ่เห็น ในไส นี่เด้ ยอดพ่ออีน้อยอยู่บ่มีนะ <laughs> นี่นะ จีบมาก่อน อันนี้ยายแต๋วเราว่ายายแต๋วเราปลูกอยู่หน้าเราได้ กระซ่างเอ็งสิหลักเอาเฮ้ยแต๋วเว้ย เอาก่อนเด้อเฮ้ย หันนะ เดี๋ยวนะ โชคลาภทุกคน โชคเข้าคาง กลางเฮืองอ่อน นี่นะดอกนี่เห็นบ่ทุกคน นางก็พอจะได้อ้อแรงเลยเด้ พอจะสนใจยังนี่เด้ นั่นแหละ ดีกว่าอยู่เฮือนซื่อๆ ทุกคน น่ะ เห็นอยู่บ่ เสียทีนางใส่ขามันแล้ว ยุ่มวับ ยุ่มวับอยู่ โพดนี่เห็นไง โทษเด้อ โทษเด้อ ถ่าจักหน่อย ถ้าปะออกกลางเดิ่นกลางแปนจังซี่เนาะทุกคน นี่นะ งัวบานเพอเวอร์ทุกคน เห็นอยู่บ่ แดด สะบัดแดดคักแดดแน่แท้นี่นะบ่ มันก็ฉลาดทุกคน เอาเห็ดเอาดิน มันเอาดินปกหัวไว้นี่นะ หากะพ่น หากะโพ เฮาก็เอาเคิ่งหนึ่ง อันนี้ไว้ให้มันเกิดทุกคน ผัดสิซอยังนี่ดิ เห็ดละโงกออกเดือน 4 เดือน 5 จักผิดจักถืกเว้านะ แปลเอานำหลังทุกคน พี่ดอกนี่ มันเป็นเดือน 4 นะ เดือน 12 กุ้มแลงนะทุกคน เฮาผู้เดียวก็ได้ โห เห็ดละโงก ที่กลัวไปย่างมาวับขึ้นมาเนาะทุกคน ไป พออีน้อยสิคล้องอยู่หน้าเชียงแคน เห็นจะให้เบิ่งอีก โอ้ย ยังบ่เบิดทุกคนนี่นะ พี่มันไว้ให้มันเกิดปีหน้า กำลังสิบอกอันนั้น เอฟซีว่า ไปพ้อกันอยู่ครึ่งทางว่าซั่นเนาะ มันดันอยู่ มันแดดว่าซั่นหั้นนะ งวกหาก่อนทุกคน มาผาได้เห็ด มาตอนนี้เอามาปลูกอยู่ หากบ่ออก เฮาเอาน้ำบ่ถืก เอาน้ำอันน้ำบาดาลไปหด น้ำสร้างอันนั้นไปหด เขาบอกให้เอาน้ำฝนไปหด นางผู้ขายไผบ่บอกเอาน้ำฝนไปหด มันบ่ออก มาไปเบิ่งว่าน่าจะเป็นนาเชียงแคนเลย นางว่าสิอันจบคลิปนี้ว่าสิพาทุกคนไปตำเมี่ยงอันนั้นนะ ถ้าเฮาสิมาทัน ตำเมี่ยงอันหมากไฮกับมดแดง ว่าซั่น บ่ได้ยอมนะทุกคน ยังสิกินอยู่ ค่ำนะก็สิตำนางว่า แถวนี้มีบ่ จะมาเสียดายทุกคนมื้อนี้ จักจะไปได้เชียงแคน จักจะไปทางพุ้นมื้อนี้ เห็นเห็ดออกมื้อนี้ ค่ำเลย เห็ดหยังเนาะอันนี้นะ เห็ดหยัง กุ้มยะ เสียงรถไปพาไปคือว่าทานี่ ทานี่ ทานี่ ทุกคน เห็ดหำพานก็สิเอา หำพานหำคนนั่นก็สิเอา นี่ดิ เอาโลด ยังบ่ฮอดทุกคน นาเชียงแคนนะ เฮาเบิ่งหม่องนี้แล้วเห็นก็สิกลับไปดอก ค่ำแล้ว ค่ำไทนอนหั่น แถวนี้แหละ บ่มีดอกทุกคน เสียงหยังน้อ ไหลเหลือไหลเหลิดทุกคน ไปย่าง เสียงเขาเจ้าตัดไม้ พาย่างข้ามป่าทุกคน โอ้ย ยุงก็กินนางยุง เพื่อสิฮอดพู้น หม่องเฮาไปหาหน่อไม้นะทุกคน ไกลเติบไป โอ้ย ยุงกิน ใช่มันยุงกินเท่าไปนะ อันทุกคนหม่องนี้นั่น 7 นาทีเลย ยังบ่น่าเชียงแคนเลย ย่านเห็ดแตกทุกคน จักสิพ้อแล้วหรือบ่เลย อันนั้นเฒ่าอันนาเชียงแคนนะทุกคน บ่พ้อก็ถือว่าบ่เห็นเด้อ <coughs> อันนี้ทุกคน อันนี้นั่น เฮาสิบอกว่าอัน พปล <laughs> พปล แปลว่าจั่งใดทุกคนนี่นะ ผปล เสียกปลายปูลู อันนั้น โอ้ย คือมืดแท้ทุกคน นางสิขึ้นหัวก็ไปแป๊บเดียว นี่เด้ทุกคน พปล ผีป่าช้า ไปพ้อก็จะพูดเลยทุกคน เวลาเฮาก็สิ มันหลายเติบเลย ป๊าด ทุกคน เสียงลม พู้น เฮาก็สิย่างไวแหน่จักหน่อย โพดโพลม โอ้ ยุง ยุง ยังบ่ฮอดเด้อทุกคน นาแจ่งแคนนะ คันได้ยุงจะมากินเฮาแท้นี่บ่ ลมอีหลี ลมยามอันนี้ทุกคน ลมยามอันฤดูนี้ เงียบๆ เนาะ เป็นเงียบๆ เป็นเวิง เป็นเวิงเวิงเวิง ก็ตกใจเด้ เอาไปพ้อกันทุกคนเลยทุกคน ย่านมันเบิดเวลาก่อน ย่านบ่พ้อลาวกับปานนั้น ถ้าบ่พ้อก็คือว่าบ่ได้บอกเฮาทุกคนเนาะ เฮาสิบอกให้ลาวเอาข้าวให้ ปีนี้นะ ลาวมาเฮ็ด ไปบอกลาวให้ลาวมาเฮ็ดนา นาของแม่นาตาลี ลาวเฮ็ดหลายปีแล้วบ่ได้เอาข้าวนำลาวว่าซั่นซะ ปีนี้สิเอาข้าวนำลาวหั้นนะ ไปบอกลาวว่าซั่นเนาะ ปะ ถ้าบ่เห็นก็คือบ่ได้บอก ทุกคน แมงหยังอันนี้นะ บินมาตำนาตาลีนี่นะ เป็นตาแซ่บแท้ทุกคน โอ๊ย โอ๊ย น้ำแตก น้ำแตก ถ้ามีน้ำแมงอันนี้บ่ คือมาตำเฮาเบิดแฮงแมงอันนี้บ่ทุกคน ให้ปัดปุกมาใส่เฮานะ มาพอมาตำ มาตำมาซนเฮา ดอกเหล้า พู้นเลยน่าจะ โอ้ย นาแจ่งแคนนะทุกคน พู้น อยู่โน่นพู้น แต่เฮาน่าสิย่างเลาะไปนี่ เลาะไปนี่ สิพ้อลาวบ่ ลาวว่าลาวแล้ว ลาวบ่จักเนาะ ใช่ ลาวเอาข้าวให้ปีนี้นะ ลาวเฮ็ดนาของคุณแม่นาตาลีนี่แหละ เพราะมันนาอยู่ภาคห้วยเฮา นาอยู่ภาคห้วยเฮาบ่ได้มาเฮ็ด ทุกคน มายาก กับคนก็บ่เพียงพอแน่ ปะ ไปพ้อลาวอยู่พู้น ทุกคน หม่อสิฮอดแล้วได้ บรรยากาศคักขนาดทุกคน แต่ไปบ่ทุนคือหิ้วเกิบแล่น ยุงก็พอยุงกินกระต่าหอยศอก เอ้า ทุกคน คือเงียบแท้บัดนี้ ฮอดห้วยแล้วทุกคน สิข้ามห้วยใหญ่ อ้าว สิข้ามได้บ่ คือมี เขาไปเฮ็ดฮั้วคักแท้บัดนี้ อ้าว มันสิไปได้บ่นี่ ฮั้วนาละสาวอัน พวงไปเป่าหั่นใด มูลหลายๆ เน่งหมดเลยพุ้น ฮอดพี้ ฮอดห้วยกึก เขาสิข้ามเบิ่ง ข้ามฮั้วก่อนทุกคน เมื่อยเลยทุกคน ฮอดพี้เลย ข้ามฮั้วแล้วแล้ว มีแต่กอไผ่ทุกคนบัดนี้นะ ทางสิกล้าถามเขาบ่ทุกคน มาเว้าแทนแม่ โอ้ย ลูกอีห่ามึง ทุกคน น้ำห้วย เสียงหยัง จะคือเสียงเด็กน้อยไห้ อันนั้นเสียงไม้บิดกัน เอาเลย โอ้ เมื่อยเลยทุกคน ยังไกลเติบ มีแต่กอไผ่ ลอดป่าลอดดงทุกคน อันนี้นะห้วย ห้วยเฮาขวมมาแหละ เพื่อสิฮอดทุกคน ทุกคนฮอดแล้วได้ จักสิเว้าแนวใดบัดนี้ บ่จักแนวเว้าพุ้น ไปซอกเบิ่งปะ อันนั้นเขาตัดหญ้า เขาตัดเครื่อง เอาเข้าตัดเครื่อง เครื่องตัดข้าว ทุกคน ในน้ำปัก โอ้ เห็นบ่ สะปะแหลมแท้ ทุกคน ว่าสิถามเขาพัดย่างหนีแล้วพุ้น ย่างไปแล้วพุ้น ถามบ่ทันซะ คันสิไปนำ ย่านเขาอันปั๊มลงห้วย เป็นผู้ชาย สูงยาวทุกคน หั้นเด้ นี่เสียงปาก สิได้นาเฮาก็นี่เด้ อันนี้ป่านานะ ป่านานาตาลีทุกคน นี่แม่นเบิดเลยนะ อันนี้แม่นเบิดแถวนี้ ว่าสิถามคือย่างวับๆ ไปบ่ ว่าสิลักฮุบมาผ่อนข้าวเพิ่นเมือ <laughs> นี่ดิ ป่านาตาลีทุกคนเลยนะ อันนั้นบ่ คนละคนบ่เฮ้ย จักอยู่ไสคนนะ โอ้ เขาหนีเฮาทุกคน เขาปบเฮาเลย บ่เห็น นี่แหละนาเฮาทุกคน อันนี้นะบริเวณนี่แหละ แม่นเบิดทุกคนนี่ ลาวพัดย่างไปหั้นเฒ่าอันนั้นนะ เฒ่าผู้ชายนะ ย่างไปหั้น นี่ดิ ฮอดหั้นนาเฮา ว่าสิมาบอกเพิ่น ปีนี้สิเอาข้าวนำเพิ่นทุกคน เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหลายปีแล้ว เฮาบ่ได้เอานำเพิ่นว่าซั่นซะเนาะ เฮาก็นาเฮาก็เสียภาษีตลอด เฮาบ่ได้เอาข้าวนำเพิ่น ปีนี้ต้องเอาว่าซั่นซะ แม่นว่านาตาลีมีลูกมีผัวสิพากันมาเฮ็ดอยู่พี้ กับลูกกับผัวทุกคนนอนอยู่พี้เลย คือสิคัก คันว่าบ่เห็นเฮาก็สิขอลาเอฟซีไปก่อนทุกคน เพราะมันก็หลายแล้ว มาเสียงปาก เวลาเฮาหลายเลยเนาะ เฮาลาไปก่อนเด้อ เฮาก็สิพาลง แล้วก็สิพาทำคลิปที่ 3 ต่ออีกทุกคน ไปแล้ว คลิปหน้าขอบคุณคุณหลายๆ สบายดีทุกคนที่ว่านำเบิ่งนำชมนาตาลี บ่แม่นอันตั๋วบ่ว่าบ่ได้ตั๋วทุกคน นี่แหละนาเฮานี่ นาเฮาตรงนี้แหละ มาผัดเห็นอยู่ผู้ชายลาวย่างไปหั้นน่ะ ลาวย่างเข้าไปหา เฮาผัดบ่กล้านำทุกคน เข้าไปหยังเนาะ ไปแล้วเขาปั๊มมาลงห้วยจังได๋ทุกคน มาผู้หนึ่งผู้เดียว เพราะว่าผู้ชายน่ะเขาเอาผ้า เขาเอาวอมปิดหน้าทุกคน ไผสิกล้านำ วอมปิดหน้าแล้วเขาก็ถือเกี่ยวใหญ่ๆ เกี่ยวข้าวใหญ่ๆ ใหญ่ๆ นั่น ก็ถือเกิบบูท เฮาบ่กล้านำทุกคน เขาสิเกี่ยวเกาะคอแล้วเช็ดคอหลอได้เนาะเฮ้ย พ้อกันใหม่ทุกคน สบายดี สวัสดีค่ะ บ่พ้อแล้วซ้ำ ว่าสิมาบอกกันให้ลาวเอาข้าวให้ปีนี้นะ <laughs> ผู้ใดถ้าได้ผัวสิพาผัวมาเฮ็ดอยู่พี้ ถ้าว่าได้ผัวสิพาผัวมาเฮ็ดนาตรงนี้ทุกคน มานอนอยู่นี่เลย ผู้ลักสัญญาณเฮาก็แนมเห็นกันผู้ ทำสิโหลดคลิป พ้อกันใหม่ สบายดี สวัสดีค่ะ